ผัดกำลังดีทุกคนไม่เละ มา บีบมะนาวลงไปนิดนึงค่ะ เพราะความฉ่ำ หมึดหมัดมากทุกคนค่ะ ดูกุ้งดิชิม อร่อยจริง ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะชีเน่อยู่ที่ถนนกรมหลวงชุมพรนะคะ ขับรถอ่ะผ่านมาทางเส้นเนี่ยทุกคนค่ะจะมีผัดไทยแล้วก็หอยทอดเยอะมาก แต่ก็ตอนนี้ก็คือยืนอยู่ตรงข้ามกับบรรดาร้านผัดไทยหอยทอดต่างๆ แล้วก็กำลังมองว่าคนในพื้นที่อ่ะเขากินร้านไหนก็แอบมองนะ ส่วนมากเขาจะเดินไปที่ร้านผัดไทยยายอะไรบีอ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 ีโทอีอีตีอีผัดไทยยายอีนะคะเดี๋ยวเราจะลองข้ามไปดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าตอนนี้คือเป็นผู้ชายผัดเนาะยายอีไม่ได้มาผัดเองนะคะทุกคนค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามแล้วก็กระดิ่งให้ชีเน่ด้วยค่ะเดี๋ยวเราจะข้ามถนนทุกคนไปพอดีเลยดี ผัดไทยยายอีนะคะ ทุกคนค่ะนี่ อันนี้เป็นร้านที่เขาเรียกว่าอะไรยำปูม้าชุมพรแนะนำมานะคะ คุณยายดูแข็งแรงเนาะ เอาไม่ใช่นะคะ อันนี้คืออะไรอ่ะคุณพี่ อ๋อมีผัดไทยหมูหมักแล้วก็อันนี้เป็นผัดไทยกุ้งอ๋อแล้วก็เป็นผัดไทยหมูแดงวุ้นเส้นแล้วก็ไข่อุ้ย มาไม่ทันตอนเขาลงกระทะทุกคนเดี๋ยวรอกระทะใหม่นะ โอเค นี่ทุกคนค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับนะคะ อยู่นี่เลยเนี่ยเขาเรียกว่า
น้ำผัดไทยสูตรเด็ด
น้ำผัดไทยน้ำซอสผัดไทยนะคะนี่แล้วก็อันนี้คือที่พี่เขาผัดไปแล้วนะจะอยู่ตรงนี้
จะหมดแล้ว
ด้านนี้เป็นเส้นสดนะจ๊ะแล้วก็
ใช่
เป็นถั่วงอกค่ะ
ถั่วงอก
ทุกคนค่ะ เดี๋ยวมาดูเขาผัดกันนะคะ ใส่น้ำมันใส่หอมใช่ไหมพี่
ใช่
แล้วอันนี้เขาเรียกอะไรนะ
แล้วก็หัวไชโป๊
หัวไชโป๊จ้า
จ้าผัดให้หอมนะแล้วก็ใส่น้ำ
ใส่น้ำลงไป
กระทะต้องร้อนนะแล้วก็ใส่เส้น
ใส่เส้นค่ะโอ้โหทุกคน นี่ ต้องใช้แรงเหมือนกันนะเนี่ยเนาะ
มาก
ข้อมือแขนกล้าม ลงแขนกล้ามเป็นมัดๆอยากจะกัดแขนเล่นเบาๆ
นี่คือหัวใจหลักน้ำผัดไทย
น้ำผัดไทยค่ะเป็นหัวใจหลักเลย
ได้แล้ว ใช่
แล้วมีโปรเจกต์แบบทำน้ำผัดไทยขายยัง
ยังเลย
ไม่มีใช่ไหม
สนใจเปล่า
ตอนนี้ใครอยากมากินก็มาได้ที่ร้านนะคะ ถนนกรมหลวงนะคะทุกคนค่ะ
นี่เราจะมาใส่ถั่วงอกนะใส่ถั่วงอกโรยไปเลย อันนี้ถั่วงอก อันนี้ใบกุ้ยช่าย
อุ้ยใช่
ที่เขาไปทำขนมกุ้ยช่าย
โอ้
ใช่
จากนั้นนะทุกคนเขาก็จะตักแบบว่า ใส่หม้อลงไปอย่างนี้ก่อนไปพักก่อน ไฟแรงด้วยนะ
ใช่ไฟต้องแรง
อ่ะ อ๋อไม่ห่อก็เอาไข่ใส่ไปแบบนั้นคนค่ะแล้วก็
วุ้นเส้นเพิ่มใช่ไหมจานหนึ่ง
น้ำมันลงนะคะ
ไหนวะมีวุ้นเส้น
อันนี้เป็นอะไรเอ่ย
อันนี้วุ้นเส้นค่ะ
อันนี้เป็นแบบว่าผัดไทยวุ้นเส้น ใส่น้ำ
ใส่น้ำหน่อยนึง
แล้วก็ให้เส้นนะคะทุกคนมันแบบ สุกขึ้นมานะพอดีพอดี
ใช่ ทีนี้เราก็ใส่น้ำผัดไทย
พอได้ที่ ลงไปน้ำผัดไทย แล้วก็คลุกเคล้านะคะ ถั่วงอกจ้ะ เรียบร้อยค่ะ น้ำมันนะคะแล้วก็เป็นไข่จ้า ก็ตอกไข่ใบต่อใบรอเลยนะคะทุกคน อันนี้เป็นวุ้นเส้นนะคะแล้วก็ถั่วงอกนิดหน่อย พริกนะคะเสร็จแล้วจากนั้นก็ใส่น้ำมันแล้วก็ใส่ไข่ใบถัดไปจ้า
ออเดอร์ไลน์ป่ะ
อันนี้เป็นออเดอร์ของอะไรคะ
ละไหน
มี Delivery ของอะไรบ้าง
ใช่มี LINE MAN แล้วก็แอน
LINE MAN กับแอนนะคะ
ใช่ค่ะ
แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะทุกคน หลังจากดูแผนกผัดแล้วนะทุกคนมาแผนกนี้กันบ้างนะจ๊ะ แผนกหยิบนะคะ ก็จะดูนะคะใครเอาอะไรบ้างนะคะก็จะหยิบนะ
หมักหมูแดง75แล้วก็กุ้ง200 เดียว
ต้องโยกด้วยเหรอ
มัน ความเคยชินครับ
จะได้เป็นจังหวะใช่ไหม
ใช่
แสดงว่าโยกเก่ง
ไม่ถนัดแบบนี้แล้วครับ
<laughs> อ๋อถนัดแบบนี้เหรอ
ถ้าไม่โยกแล้วมันไม่ไหว
อ๋อไม่โยกแล้วอะไรนะ
มันไม่ไหวครับ
อ๋อถ้าไม่โยกไม่ไหวนะคะต้องโยกนะคะอันนี้ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อตั้มครับ
ตามยังมีรักแท้นะคะทุกคนค่ะดูวงแขนซะก่อนอยู่ฝ่ายไหนเนี่ยฝ่ายสแกนฝ่ายคิดเงิน
ใช่ครับ
ฝ่ายส่งของให้ลูกค้า
ใช่
อันนี้ชื่ออะไร
อันนี้ฝ่ายขายจ้ะ
ไปขายอุ้ยขายแพงไหมอ่ะ
ไม่แพงครับ แล้วแต่
กระเทย F ได้นะคะใครถูกจะ F ได้นี่ชื่ออะไร
กุ๊ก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 ครับ
ปุ๊กนะคะปุ๊กเป็นคนชอบล้างตู้เย็นนะคะเพราะว่ามีผักเยอะมากทางด้าน่นี้ปุ๊กเขาก็จะอยู่ฝ่ายแบบ
ใช
เอาผัดไทยให้ลูกค้านะคะคิดตรงคิดตังสแกนนะคะส่วนพ่อค้าก็ผัดกันไม่ได้หยุดเลยนะทางด้านนี้ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะทุกคนค่ะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผัดไทยนะคะรวมมิตรนะคะก็จะมีแบบนี้เลยเป็นแบบเขาเรียกว่าเส้นอะไรอ่ะเส้นสดนะคะแบบนี้นะคะทุกคนค่ะมีกุ้งมีหมูหมักนะคะแล้วก็มีหมูแดงแล้วก็ทางด้านนี้เป็นวุ้นเส้นค่ะ รวมมิตรเหมือนกันทุกคนค่ะแล้วก็จะมีหมูหมักหมูแดงแล้วก็กุ้งนี่กุ้งตัวใหญ่ๆ2ตัวเลยนะแบบนี้เลยนะเดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยนะจ๊ะแบบยังไม่ปรุงนะคะทุกคนค่ะไป เดี๋ยวมาที่เส้นสดก่อนนะคะ ชิมแบบเขาเรียกว่าไง เฉพาะเส้นนะทุกคน เปรี้ยวเค็มหวาน ถ้าใครกินเผ็ด เติมพริกก็คือจบ แต่ถ้าใครไม่กินเผ็ดก็กำลังดี มีกุ้งแห้งมาให้ด้วยนะแล้วก็ทุกคนค่ะเขาห่อไข่มานะเห็นไหม นี่ไข่ เป็นหมูแดงนะคะ โรยกุ้งแห้งไปนิดนึง เส้นก็ผัดกำลังดีทุกคนไม่เละ มา ไข่รสชาติจืดๆธรรมดาเพราะไม่ได้ปรุงรสแต่ว่าที่สำคัญที่มันอร่อยอ่ะ เขาเรียกว่า น้ำผัดไทยที่ราดลงไปแล้วก็ผัดกับเส้น เรามาชิมเขาเรียกว่าอะไรน้ำหมูเลยนะหมูหมัก หมูหมักจะออกหวานแล้วก็ออกนุ่มๆนะแต่ฉันว่ากุ้งอ่ะต้องอร่อยแน่เลยอ่ะแกดูกุ้งดิ รู้สึกแบบผัดมาแบบเข้มข้นอ่ะเนาะ นี่เดี๋ยวมาชิมกุ้งกันกุ้งเขาก็จะผ่ากลางมาให้เรียบร้อยนะทุกคน นี่เป็นแบบนี้นะคะ แงะกุ้งออกมาค่ะบีบมะนาวลงไปนิดนึงค่ะเพราะความฉ่ำ ว้าว คือเพิ่งรู้นะว่า อ๋ออย่างเงี้ยที่เราไปทำขนมกุ้ยช่ายที่เราชอบกินอ่ะ ทางด้านนี้นะทุกคนเป็นเขาเรียกว่าวุ้นเส้นจริงๆอ่ะมันชุ่มฉ่ำมากทุกคนมันไม่ได้แห้งแบบนี้นะแต่ด้วยความที่แบบกว่าจะอินเสิร์ตกว่าจะถ่ายรูปอะไรแบบเนี้ยมาลองชิมก่อนเปล่าๆเลยจ้า คล้ายๆกุ้งอบวุ้นเส้นอ่ะ อร่อยอันนี้หมูพวกนี้ก็ได้ชิมมันเนาะแต่ที่ชอบอ่ะทุกคนค่ะ ชอบหมูแดงหมูแดงนางอร่อยชิเน่ไม่ปรุงนะชิเน่คิดว่ามาอร่อยอยู่แล้วแต่ถ้าสมมติว่าใครชอบกินเผ็ดก็เติมพริกลงไปนะ บีบมะนาวนิดนึงค่ะ มา โห ถ้าสมมติว่าคนที่กินเผ็ดอย่างหนูหลี่ อย่างแกอย่างบีบี้อย่างเงี้ย เขาจะต้องเติมพริกอีกเยอะอะ แต่สำหรับคนไม่กินเผ็ดก็คืออร่อยเลย หมึดหมัดมากทุกคนค่ะดูกุ้งดิ มาลองชิม กินได้ทั้งตัวนะเพราะว่าเขาทอดมากรอบแล้ว ราดน้ำผัดไทยลงไปเนี่ยทุกคนดูความชุ่มฉ่ำ มันจะเคลือบอยู่ ด้านนี้เป็นหอยทอดทุกคนค่ะพี่เขาเอาหอยทอดมาเสิร์ฟแล้วก็ หอยทอดน่ากินมากทุกคนค่ะนี่เขาจะมีหอยทอดนะทอดมากรอบๆนะแบบนี้เลยแล้วก็ใส่พริกไทยมาแน่นๆแบบนี้นี่หอยเป็นตัวๆนะจ๊ะ แล้วก็มีกุ้งชุบแป้งทอดมาด้วย คล้ายๆน้ำจิ้มไก่นะผสมสุกี้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องลองชิม แบบนี้ทุกคน มา ราดน้ำซอสลงไปนิดหน่อยนะคะ สลับมานี่ น้ำจิ้มคล้ายๆน้ำจิ้มไก่แต่ออกเผ็ด หอยตัวใหญ่แป้งกรอบพริกไทยแน่นมันกรอบแต่ว่ามันมี texture ของแบบแป้งเหนียวๆอยู่ข้างในอ่ะนึกภาพออกปะ อร่อยจริง พี่แล้วแบบนี้ขายทุกวันไหมอ่ะ
ขายทุกวันครับ
ขายทุกวันไม่มีวันหยุดเลย
2 อาทิตย์หยุด2อาทิตย์หยุด2 วัน
2 อาทิตย์หยุด2 วันเนาะเอาไงเดี๋ยวขอเบอร์โทรพี่เขาแล้วก็โทรสอบถามกันดีกว่านะคะทุกคนค่ะแล้วก็มีบริการ
ใช่ ใช่
LINE MAN กับแอนนะคะขายกี่โมงกี่โมง
แอน ขายตั้งแต่บ่าย 3 โมงถึง 3 ทุ่ม
บ่าย 3 โมงถึง 3 ทุ่มนะคะทุกคนอยากกิน
ใช่
ผัดไทยเจ้าดังของจังหวัดชุมพรนะทุกคน มาได้เลยนะคะร้านนี้นะคะ ตอนนี้ก็จะกลับแล้วนะคะทุกคนค่ะแต่ว่า ร้านพี่เขาก็ลูกค้ายังแน่นคือแบบแน่นจริงๆอ่ะทุกคนลูกค้ามาเรื่อยๆยิ่งดึกอ่ะลูกค้ายิ่งมาลูกค้าออหน้าร้านกันแบบ เยอะ พี่เขาบอกว่าก่อนสถานการณ์โควิดอ่ะโต๊ะนั่งยาวมาก ดูสิ นี่ แวะมาได้นะคะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้หันมาเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะจะเป็นลมอีกแล้วค่ะร้อนเหนื่อย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ชีเน่ด้วยนะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปกินอะไรอร่อยๆอีกนะคะทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย